คิดว่าได้แล้วนะคะ อุ้ย ใจร้อนเมื่อกี้เร่งไฟ <laughs> ได้ที่แล้วค่ะ อุ้ยสวยจังเลย ถูกใจ ออมสิริเก่งจังเลย อึ๊บ ได้แล้วได้แล้ว อุ้ย โอ้ เดี๋ยวต้องต้องซื้อที่ที่คีบ เอ่อ คีบอะไรนะ คีบ สวยงามค่ะเพื่อนๆ <laughs> หนังเหนียว <laughs> ต้มไข่ต่อ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเช้า ยามเช้าของวัน วันอาทิตย์ค่ะ <laughs> วันนี้อากาศดี แดดดี <laughs>